แต่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไปฝึกหมุนอย่างเดียวนะครับ โดยที่มันไม่ได้เกิดจากแรงที่เราใส่ไปที่พื้น เราตั้งใจหมุนอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ work แน่นอน สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟนี่คือ Coming to a Pro Podcast episode ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ ปรีดีลาติ นักกอล์ฟสมัครเล่นที่มีความหลงใหลในการศึกษาเกมกอล์ฟด้วยตัวเองจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของการศึกษาวงสวิงครั้งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เก้าสิบ ล้านวงสวิง วันนี้เราจะมาพูดถึงองค์ประกอบที่ สี่ ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหมุนสะโพกณจุด Impact นะครับ หรือว่า Hip Turn at Impact นั่นเอง วันนี้นอกจากเราจะรู้แล้วว่านักกอล์ฟระดับโปรที่เขาศึกษาถอดรหัสออกมาเนี่ยเขาเคลื่อนที่สะโพกแตกต่างกับมือใหม่ยังไงนะครับ ผมจะอธิบายเล่าเพิ่มเติมไปอีกนะครับว่าจริงๆแล้วแค่ hip turn หรือว่าการเปิดสะโพกณจุด impact เนี่ยความเข้าใจแค่นี้เนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งมันจะต้องทำงานผสมผสานกัน แล้วจะทำให้การเคลื่อนที่ของสะโพกของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น แล้วก็เพื่อนๆเองสามารถเอาไปตรวจเช็ค แล้วก็เอาไปปรับใช้กับเกมกอล์ฟกับสวิงของตัวเองได้เลยนะครับ เรามาเริ่มจากการศึกษาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทาง Swingtru หรือว่า GolfTech เนี่ยเขาถอดรหัสออกมา เขาบอกว่านักกอล์ฟระดับโปรนะครับจะสามารถเคลื่อนสะโพกเนี่ยได้มากกว่านักกอล์ฟมือใหม่ถึง สอง เท่านะครับ นักกอล์ฟระดับโปรเนี่ยเปิดสะโพกได้อยู่ที่ สามสิบหก องศานะครับ ส่วนนักกอล์ฟ High Handicapper หรือมือใหม่เปิดสะโพกอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า องศาณจุด Impact ตรงนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ ก็จะมีบวกลบกันไปนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆนักกอล์ฟเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่านักกอล์ฟระดับโปรเนี่ยเขาเปิดสะโพกได้เยอะนะครับ แล้วมือใหม่ก็จะเปิดสะโพกได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว เรามาดูกันก่อนแล้วกันว่าอะไรคืออาการหรือว่าสาเหตุที่ทำให้นักกอล์ฟมือใหม่เนี่ยเปิดสะโพกได้ไม่ค่อยดีนะครับ เขาบอกว่าอาการเนี่ยมักจะเกิดกับคนที่หนึ่งเลยนะครับ มีวงสวิงที่ cutting across นะครับ หรือตีค่อมนะครับ หรือว่าตีสไลด์นะครับ ลูกบอลสไลด์พุ่งซ้ายแล้วออกขวาสไลด์เยอะๆนะครับ หรือว่ามีอาการที่เรียกว่าเป็น hip stall หรือว่าสะโพกมันแบบมันติดอะครับ มันติดขัด มัน turn ได้ไม่หมดนะครับ อาการ hip stall พวกนี้เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นอาการที่ทำให้นักกอล์ฟมือใหม่เนี่ยไม่สามารถเคลื่อนสะโพกได้ดีมากนักนะครับ อีกอาการหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ช่วงบนนะครับ อันนี้อาการยอดฮิตเลยนะครับ ก็เกิดจากการที่ช่วงบนเนี่ยทำงานเร็วเกินไปนะครับ ใช้มือหมุนหมุนตัวหมุนไหล่หมุนหน้าอกลงมาเร็วเกินไปนะครับ ตั้งใจที่จะใช้แขนตีมากเกินไปนะครับ ซึ่งหรือจะใช้อีกคำหนึ่งคือช่วงบนมัน active ผิดเวลานั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้สะโพกอาจจะทำงานได้ไม่ดี โดยภาพรวมแล้วก็ทำให้ตีกอล์ฟไม่ดีนั่นเองนะครับ ลูกออกขวาบ่อย ตีค่อมอยู่ตลอด สูญเสีย speed ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการยอดฮิตนะครับของนักกอล์ฟทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองต้องมาเช็คดูนะครับว่าสะโพกของเราเนี่ยมันมีการเปิดได้ เยอะเหมือนนักกอล์ฟระดับ pro หรือเปล่าแต่อย่างที่บอกไปเลยว่าแค่เปิดสะโพกอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับ หลายๆครั้งถ้าเกิดเราศึกษาแล้วเราพอเราอ่านจบแค่นี้แล้วเราไปฝึกเปิดสะโพกอย่างเดียวนะครับนักกอล์ฟส่วนใหญ่จะพยายามหมุนหมุนเปิดสะโพกนะครับซึ่งการที่พยายามหมุนแล้วเปิดสะโพกอย่างเดียวโดยที่ขาดความเข้าใจอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้การแก้ปัญหานั้นๆเนี่ยไม่หายไป สิ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตามตอนที่ผ่านมานะครับ จะเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของสะโพกนะครับ ถ้าเริ่มจาก back swing ไปจนถึงจุด top swing เลย มันจะต้องมีการ pressure shift เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ถ้าเราทำ pressure shift ไม่ถูกต้องการ sway ของสะโพกเนี่ยมันจะทำงานได้ไม่ค่อยดีไม่ effective นั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ sway แล้วถูกไหมครับ หลายๆคนเนี่ยคิดว่าคำว่า sway เนี่ยมันเป็นอาการที่ไม่ค่อยดีนะครับ จริงๆแล้ว hip sway เนี่ยคือส่วนสำคัญมากๆเหมือนกันที่จะทำให้วงสวิงเราดี ลองไปสังเกตนักกอล์ฟระดับ pro ดูได้เลยนะครับ เขาจะมีการ sway จริงๆ sway ไปทางขวาด้วย sway ไปทางซ้ายด้วย แต่ย้ำอีกนิดนึงนะครับ จริงๆการ sway เนี่ยมันต้องเกิดจาก pressure shift นะครับ เกิดจากการใส่แรงลงไปที่พื้น ถ้าเราใส่แรงลงไปที่พื้นได้ถูกต้องเนี่ย hip sway มันจะอาการของ hip sway ของเราเนี่ยมันจะถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกัน พูดได้เห็นภาพง่ายๆนะครับ การที่เราเปิดสะโพกอย่างเดียวเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่พอนะครับ การที่เราจะเปิดสะโพกได้เนี่ยมันต้องผสมผสานกับการทำ pressure shift ที่เรากระทำกับพื้น แล้วมันจะทำให้เกิด movement ของสะโพกขึ้นมานะครับ ตรงนี้แหละเป็นจุดจุดหนึ่งที่นักกอล์ฟหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ ซึ่งผมแนะนำนะครับให้ลองกลับไปฟังตอนที่ผ่านมานะเป็นเรื่องของ pressure shift ลองไปฝึกจุดนั้นดู แล้วก็เอาเรื่องของการเปิดสะโพกเนี่ยมาเปรียบเทียบกันด้วยนะครับ ถ้าเราเอา สอง อย่างนี้ hip sway แล้วก็ hip turn เนี่ยมาผสมผสานกันได้เนี่ยมันจะทำให้การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นแล้วก็จะแก้อาการ cutting across ก็จะทำให้speed ของเราเนี่ยมันสูงมากขึ้นด้วยนะครับ จริงๆแล้วเรื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดในเรื่อง pressure shift การ turn ของ hip มีการ turn มีการ sway นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของการสร้าง torque นะครับ ถ้าใครที่ศึกษาแบบดรควอนนะครับ หรือฟังตอนเก่าๆที่ผมเล่ามาจะเห็นภาพเลยว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องการสร้าง torque เข้าใจเรื่อง pressure shift นะครับ มันจะลิงก์กันหมดเลยนะพวกเรื่อง hip turn hip sway อะไรพวกเนี้ยก็จะทำให้speed ของเรามันเพิ่มขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่วันนี้นะครับเราจะเน้นแค่เรื่อง hip turn ก่อนนะครับว่าการทำ hip turn เนี่ยทำยังไงนะครับ ในบทความเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะทำ hip turn ให้ได้ดีเหมือน pro เนี่ย feeling your belt buckle facing more toward the target and both knee pointed at the target a split second later นะครับณช่วง impact เนี่ยหัวเข็มขัดของเรานะครับมีการ turn หรือว่าหมุนไปทางเป้าหมาย อันนี้คือความรู้สึกที่เราจะต้องรู้สึกกับมันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเข่าของเรานะครับทั้งสองข้างเนี่ยมันจะต้องมีการแบบหมุน turn ตามไป turn ตามไป split second หรือว่าเหมือนเหมือนกับว่า Belt buckle เนี่ยหมุนไปก่อนนะครับ แล้วก็ knee ของเราเนี่ยตามมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ในบทความนี้เขาเขาแนะนำว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้หรือว่าให้ความรู้สึกแบบนี้ได้เนี่ย ตรงนี้มันจะทำให้สะโพกของเราเนี่ยเปิดได้มากขึ้น แต่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไปฝึกหมุนอย่างเดียวนะครับ โดยที่มันไม่ได้เกิดจากแรงที่เราใส่ไปที่พื้น เราตั้งใจหมุนอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ work แน่นอน ก็หวังว่าตอนนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับ ว่านักกอล์ฟระดับโปรเขาเปิดสะโพกต่างกันกับมือใหม่ยังไงนะครับ แล้วก็คงเห็นภาพกันแล้วว่านอกจากการเปิดสะโพกอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องของการใช้ pressure shift ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ hip sway ของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆนักกอล์ฟนะครับที่เข้ามาฟัง Coming to a Pro Podcast สำหรับใครที่อยากติดตามคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เป็นแนว Hybrid Theory สามารถติดตามได้ที่ YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกัน ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบฟังแบบเสียงอย่างเดียวนะครับ สามารถไปฟังได้ที่ pdgolf dot podbean dot com หรือว่าจะ search Coming to a pro นะครับ ได้ที่ช่องทาง Apple Podcast Podbean Spotify นะครับ ลองไป search แล้วกดฝากกด subscribe ฟังกันด้วยนะครับ เป็นสามารถฟังได้ในช่วงเวลาขับรถ ช่วงเวลาทำงานอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถฟังได้แบบเพลินๆนะครับ จะมีเนื้อหาแบบลึกๆ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาเกมกอล์ฟด้วยตัวเอง คนที่จริงจังกับเกมกอล์ฟนะครับ เนื้อหาที่ผมเอามาเล่าแล้วก็แชร์เนี่ย รับรองว่ามีคุณภาพแน่นอน ลองเข้าไปฟังกันดู เช่นเคยนะครับ ก็ฝากแอปพลิเคชันของคนไทยนะครับ เป็น innovation ที่ชื่อว่า Dogfight ไว้ด้วยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้เพื่อนๆเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็นับแต้มกับเพื่อนๆ มีรูปแบบการนับแต้มที่ครบวงจรทุกรูปแบบเท่าที่นักกอล์ฟไทยเล่นกันนะครับ ผมเองโหลดมาใช้ในทุกครั้งเลยในการออกรอบนะ ขอบคุณเพื่อนๆนักกอล์ฟนะครับที่เข้ามาฟัง Coming to a Pro Podcast แล้วเราพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ
Banger.